คนหนอคนเมื่อไหร่จะพ้นทุกข์ หวังแต่สุขลืมตัว มัวสับสน สังขารนี้ได้มากันทุกคน อย่าใช้จนตายไปไร้ค่าเอ่ย กราบถวายความเคารพเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร กราบขอโอกาสครูบาอาจารย์ทุกรูป และก็เจริญพรญาติโยมผู้ที่มีใจเป็นบุญเป็นกุศลทุกท่าน วันนี้วันศุกร์ที่ 26 มีนาคม 2564 เจ้าภาพถวายภัตตาหารเช้า เพลและน้ำปานะ คือคณะที่ 1 สถาบันพลังจิตตานุภาพ วัดพระงามจังหวัดตรัง โดยผู้ดูแลวันชัยปิติ ไหนโยมคณะตรัง มากี่ท่านโยม 40 เนาะเมื่อกี้เห็นได้ยินว่ามาร่วมงานสวดหลวงพ่อวิริยังนะ อ๋อเป็นเจ้าภาพ คณะที่สองคือ ถวายภัตตาหารเช้าและน้ำปานะ คือ คุณปิยพานุชเศรษฐพันธ์ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้คุณพ่อ พันตำรวจเอก พิเศษโชติพงษ์เศรษฐพันธ์ พระสงฆ์ลงรับบิณฑบาต37 รูป สามเณรไปต่างจังหวัดโยมธรรมดาจะมีเณรอยู่นะ <laughs> เณรที่เรียนบาลี สามเณรไม่มีเลยวันนี้แล้วก็ ฆราวาสญาติโยม103ท่าน
สาธุ
สา ธุ
สาธุ
สา ธุ
สา
สาธ
ธุ
ุ
อ
อนุโมทาม
นุโมทามิ
ิ อย่างที่พิธีกรได้กล่าวไปว่า เดือนหน้าก็จะมี บวชสามเณรภาคฤดูร้อน เห็นเจ้าหน้าที่บอกว่าวันนี้รับเป็นวันสุดท้ายนะถ้า บุตรหลานญาติโยมท่านใดจะมา ให้เด็กๆมาบวชเณรแล้วก็ปฏิบัติตามแนวทางหลวงพ่อวิริยังก็ เชิญได้เลยบวชวันที่ 11 บวชประมาณ10 กว่าวัน14 วันนะ แล้วก็ในวันอาทิตย์นี้ ถ้าโยมจากตรังยังไม่กลับนะ วันอาทิตย์นี้ก็จะมีการสวด ถวายหลวงพ่อวิริยังวันใกล้วัน100 วัน ก็จะมี พระธรรมปาโมกข์คือลูกศิษย์หลวงพ่อตั้งแต่รุ่นแรกเลยรุ่นคุรุสาหนึ่งก็จะมาแสดงธรรมด้วย แล้วก็มี ทาง ครูบาอาจารย์ฝ่ายปกครองหรือว่าครูบาอาจารย์วัดธรรมมงคลก็จะ มาร่วมสวดถวายหลวงพ่อในวันอาทิตย์นี้นะ ถ้าท่านใดสะดวกก็ ขอให้มาร่วมงานเพื่อที่จะ ก็ถือว่าพวกเรา ได้มา ลำลึกนึกถึงบุญคุณของพระพุทธศาสนาลำลึกนึกถึงบุญคุณครูบาอาจารย์ก็คือหลวงพ่อวิริยัง เป็นผู้ที่ถือว่าพวกเรานั้นไม่ประมาทในชีวิตอย่างที่อาตมาได้พูด ในขั้นต้นว่าชีวิตของเรานั้น ท้ายที่สุดก็ต้อง จากโลกนี้ไปทุกคน ทรัพย์สินเงินทองต่างๆที่เราหามาได้ ก็มีประโยชน์เฉพาะชาตินี้ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ทานศีลภาวนา ที่หลวงพ่อวิริยังได้สอนพวกเรานี้ ให้พวกเรา พยายามทำเป็นประจำนะโยมนะ ไม่ใช่ว่าทำเฉพาะตอนเดินจงกรมนั่งสมาธิ เข้าห้องน้ำก็นึกพุทโธได้นะ หรือว่าไปที่ไหนขึ้นรถลงเรืออย่างเงี้ยที่หลวงพ่อสอนเราเนี่ยให้เรานึกถึงหลวงพ่อแล้วก็นึกพุทโธบ่อยๆเพราะว่า เราไม่รู้นะ บางคน ไม่ได้ป่วยบางทีก็เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตได้ คนเรานั้นมันไม่แน่นอนนะ วันนี้จะได้รับฟังธรรมปฏิสันถารจาก พระมหาวุฒิพล ธรรมาวุฒโธ ประวัติพระมหาวุฒิพล ตอนท่านเป็นฆราวาส ท่านก็เรียนจบเภสัชจุฬานะโยม เภสัชจุฬาแล้วก็ได้เรียนครูสมาธิ รุ่นที่31วัดธรรมมงคลมา แล้วก็ได้มาบวช แล้วก็ได้มา เรียนบาลีที่วัดศรี รุ่นแรก ท่านก็ได้มาเรียนบาลีแล้วก็ ตอนนี้ท่านก็เป็นมหา ประโยค ห้า มหาประโยคห้า แล้วก็ได้ รับหน้าที่พิเศษด้วยคือได้เป็นอาจารย์สอน นักเรียนปริญญาธรรมประโยค 1-2 แล้วก็ได้ ช่วยเหลือ ฝ่ายบาลีแล้วก็ ทางวัดศรีรัตนธรรมารามนี่หลายอย่างนะ บัดนี้ท่านก็พร้อมแล้วก็ขอ นิมนต์พระมหาวุฒิพลธรรมาวุฒโธแสดงธรรมปฏิสันถารครับ
ครับขอโอกาสครับ ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยอันเป็นที่พึ่งที่ระลึกของข้าพเจ้า กราบถวายความเคารพแด่เจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรที่เคารพอย่างสูงยิ่ง กราบขอโอกาสพระเถรานุเถระสวัสดีเพื่อนสัตมิกและเจริญพรไปยังสาธุชนญาติโยมทุกท่าน ในเบื้องต้นก็ขอให้ทุกท่านนั่งในท่าที่สบายเนาะเอามือลงก็ได้จะได้มีอิริยาบถที่สบายผ่อนคลาย อีกเรื่องนึงก็คือทำใจของเราให้สบายเนาะวันนี้เป็นวันศุกร์ <laughs> วันศุกร์ก็ เป็นอุบายให้ใจเราวันนี้เราตอนนี้เป็นสุขอยู่หรือเปล่าเนาะเรากลับมาดูจิตใจของเรานะ ในวันนี้เนี่ยก็ได้รับโอกาสมาแสดงปฏิสันถารซึ่งเป็นครั้งแรกของปี <laughs> ปกติเนี่ยจะไม่ค่อยได้ลงปฏิสันถารตอนเช้าก็อาจจะด้วยหลายประการด้วยกันแล้วก็มีเรื่องที่ต้องทำก็คือถวายความรู้พระภิกษุสามเณรเนาะ ในวันนี้ที่เป็นครั้งแรกเนี่ยก็ร่วงเลยมา1ไตรมาสแรกของปีใช่ไหมถ้าคนทั้งโลกก็คงจะต้องมีการประเมินตนเองในการทำงานต่างๆอย่างตัวอาตมาภาพเองก็เหมือนกันเราก็ผ่านมา3เดือนแล้วในวันสอบวันสุดท้ายของนักเรียนบาลีเนี่ยก็คือวันที่10มีนาคม พอหลังจากสอบเสร็จ ญาติโยมก็จะเห็นว่าพระก็จะเริ่มลดน้อยลง บางท่านก็อาจจะรู้สึกพระไปไหนเณรไปไหน จริงๆแล้วเนี่ยการที่พระเณรท่านได้มีโอกาสที่จะได้หยุดพักในที่ไม่ใช่ไปนอนสบายหรอกคือออกไปพักเพื่อเอาความรู้ที่ร่ำเรียนมาเนี่ยไปพิจารณาในสิ่งที่เราเห็นตามความเป็นจริง อย่างอาตมาภาพเองในวันนี้ก็เพิ่งกลับมาจาก จังหวัดตาก มาถึงวัดเมื่อคืนตอนเมื่อเช้าสิเนาะตอนตีหนึ่งได้ละ <laughs> เพราะว่าได้รับนิมนต์ไว้ว่าจะต้องมาปฏิสันถารในวันนี้อย่างนี้ ก็มีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้ฟังนะ ในวันนี้เนี่ย จะเล่าประสบการณ์ที่ได้ไปพบรวมถึงหลักธรรมที่เราน่าจะได้จากเรื่องนี้ หมู่บ้านที่อาตมาภาพไปเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่อยู่ที่จังหวัดตากนะซึ่งทางขึ้นเนี่ยต้องขึ้นจากอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ ระยะทางจาก ตีนดอยที่อมก๋อยเนี่ยไปที่หมู่บ้านเนี่ยถ้ารถยนต์เนี่ยใช้เวลา2ชั่วโมงครึ่งก็คือรถยนต์เดินทางตามป่านะเป็นถนนป่าเดียว ถ้าเป็นการเดินขึ้นเนี่ยคือ4ชั่วโมง ซึ่งชาวบ้านเนี่ยพอโยมฟังแล้วแบบโอ้โหเขาอยู่กันยังไงมีหมู่บ้านแบบนี้ด้วย ชาวบ้านเขาไม่ได้มีความเดือดร้อนเลยกับเรื่องของการเดินทางเพราะเขาเดินกันเป็นปกติ เรื่องอาหารการกินเป็นยังไง ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเขาอยู่กันยังไงหรอ ในหมู่บ้านเนี่ยมี30หลังคาเรือนซึ่งก็มีการ ปลูกข้าวทำนาแล้วก็มีข้าวไว้กินเนาะ อาหารก็คืออาหารตามป่านะ เรื่องของ เนื้อสัตว์อย่างเงี้ยที่หมู่บ้านนี้เขาไม่ได้กินเนื้อสัตว์นะยกเว้นว่าเวลามีงานเช่นมีงานแต่งงานเขาก็อาจจะมีการที่ต้องฉลองแต่โดยปกติเนี่ยมีความน่าประทับใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ที่หมู่บ้านเนี่ย เขาไม่ได้ติดกับเรื่องของวัตถุ เพราะเนื่องจากอะไรหมู่บ้านเนี่ยจริงๆเป็นหมู่บ้านชาวกะเหรี่ยงซึ่งเราเนี่ยฟังภาษาเขาไม่รู้เรื่องเลยเขาจะพูดภาษาของเขา แต่เมื่อ20ปีที่แล้วเนี่ยมีพระธุดงค์รูปหนึ่ง ซึ่งเป็นพระที่อยู่ใน เมืองนี่แหละท่านธุดงค์เข้าไปแล้วก็ได้ไปเห็นถึงความเป็นธรรมชาติของที่หมู่บ้านนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านมองเห็นก็คือเรื่องของการศึกษา ถ้า ชาวเขาชาวดอยเนี่ยเขาไม่ได้รับการศึกษาแน่นอนว่าเขาก็จะไม่รู้ว่าสิ่งต่างๆในปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไง หลวงพ่อก็เลย วางแผนเรื่องของจะให้เด็กในหมู่บ้านเนี่ยได้รับการศึกษา แต่แน่นอนว่าการศึกษาเนี่ยมันไม่ใช่การที่1 วัน 2 วันแล้วจะเห็นผล มันต้องใช้ระยะเวลารอคอย จากเด็กอายุ3 ขวบอย่างเงี้ยครับที่จะต้องมาเรียนหนังสือ ชาวบ้านที่ไม่เคยมีความเชื่อเรื่องของการศึกษาว่าจะเกิดประโยชน์กับเขาเพราะหมู่บ้านข้างเคียงก็อาจจะตัดไม้ขาย ทำได้เลื่อนลอยเขาก็คิดว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันคือสิ่งที่ได้มาซึ่งเงินทองต่างๆแล้วก็เป็นหนทางที่รวดเร็วทันใจ แต่ขณะที่หมู่บ้านที่อาตมาภาพไปเนี่ย มีเด็กน้อยที่ถูกส่งไปเรียน ก็คือต้องเดินลงมาจากที่บนดอยนะมาเรียนที่ข้างล่างก็ประมาณ4 ชั่วโมงแล้วก็หลวงพ่อก็สร้างกระต๊อบเล็กๆไว้ให้ที่ ตีนดอยซึ่งจะต้องเดินทางต่อไปเรียนที่อมก๋อย ซึ่ง หลวงพี่ก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับเด็กน้อยคนนั้นซึ่งตอนนี้เป็นพระเถระแล้วพรรษา12ที่ได้รับทราบเนี่ยคือว่าหลายๆครั้งเราก็สะเทือนใจกับเรื่องของการบริจาค เพราะหลายคนบอกว่า บริจาคหนังสือดีกว่าไปให้เด็กน้อยชาวดอยอะไรอย่างนี้ หลวงพี่ก็เล่าว่า เนี่ยตอนเด็กๆนะผมรออ่านการ์ตูนนะ บางเล่มเนี่ยมันก็ขาดบางเล่มมันก็มาเล่มเดียวแล้วก็อีกหลายเล่มเลยก็ต้องรอจนบางทีอีกปีนึงจะเจออีกเล่มนึงที่อยากอ่านต่อ หนังสือบางเล่มที่ส่งไปเนี่ยไม่ใช่บางเล่มสิประมาณ 90% อาตมาภาพไปในห้องสมุด ก็จะเห็นว่าเป็นหนังสือที่มันไม่ได้ พูดตรงๆว่ามันไม่ได้เกิดประโยชน์กับเขาอาจจะเป็นหนังสือที่เราทิ้งขว้างแล้วเช่นหนังสือสอบ TOEFL ซึ่งชาวเขาคงไม่ได้ใช้ หรือว่าหนังสือธรรมะที่ แบบที่เราไม่ได้ใช้มันเก่ามากนิตยสารที่เราไม่ใช้ต่างๆเนี่ยถูกกองอยู่ในห้องสมุด อาจารย์ที่อยู่บนดอยเนี่ยก็พยายามคัดสรรหนังสือนิทานซึ่งถือว่ามีน้อยมากนะ อาตมาภาพเห็นแล้วก็ บางครั้งเนี่ยเราทำบางอย่างด้วยความรู้สึกว่าเราสบายใจนะ ส่งหนังสือไปบริจาค กลับมาย้อนคิดดูว่า สิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันเกิดประโยชน์จริงหรือเปล่าหรือว่าเกิดประโยชน์จากการที่เราได้ยินมาว่ามันเป็นสิ่งที่ดี นะเมื่อเราคิด ได้อย่างนี้แล้วเนี่ย สิ่งที่ต้องทำคือปัจจุบันเนี่ยถ้าเราจะต้องส่งของไปบริจาคส่งหนังสือไป ก็อยากให้เราคิดถึงเรื่องนี้นิดนึง ตอนที่ได้ฟังเนี่ยรู้สึกสะเทือนใจมากเลยแบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ไม่ได้มีโอกาสมากนะแต่เด็กที่บนดอยเนี่ยเขารอคอยขนาดนี้หรอ เรื่องที่สองก็คือเรื่องของยารักษาโรค ก็อาตมาภาพเนี่ยก็มีพอจะมีความรู้พื้นฐานเรื่องยาบ้างก็เลยเข้าไปดูที่ตู้ยาของโรงเรียน ที่ตู้ยาของโรงเรียนเนี่ย มียาบริจาคเต็มไปหมดเลย แต่ในยาที่เต็มไปหมดนั้นเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นยาที่ ใกล้จะหมดอายุเป็นยาที่มาจากสังฆทานที่เป็นชุดที่เราซื้อกันไปนั่นแหละ มันจำได้เลยว่าทุกอย่างเนี่ยเคยเห็นที่วัดศรีหมดเลยก็คือเป็นยาสังฆทานต่างๆแต่ถามว่า มันไม่ดีหรอพระอาจารย์ มันดีแต่ในความดีนั้นเนี่ยมันอาจจะมากเกินจนมันไม่ได้ใช้แล้วมันก็จะหมดอายุไปนะยาต่างๆเนี่ยเป็นยาที่ดีนะ แต่มันเยอะเยอะจน เหมือนกับแก้ไอก็ไอทั้งชั้นอย่างเงี้ย ยาธาตุก็ธาตุทุกยี่ห้อซึ่งไม่ได้ถูกการใช้จนบางอย่างเนี่ยหมดอายุแล้วก็ไปคัดแยกออกมาก็ได้ประมาณ 30% ของตู้ที่หมดอายุ แล้วก็ไปจัดหมวด สิ่งหนึ่งที่ ต้องกลับมาคิดก็คือเรื่องของยารักษาโรคเหมือนกัน ที่บนนั้นเนี่ยถ้ามีคนเจ็บป่วย น่าแปลกมากเลยที่เขาจะไม่กระเสือกกระสนที่จะไปหาหมอ เพราะว่าเขารู้สึกว่าชีวิตเขาว่าเกิดมา ก็คือใช้ชีวิตให้มีความสุข ไม่ได้ทำสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็ยอมที่จะเหมือนกับร่างกายที่เสื่อมไป จนมีทางการเนี่ยทางข้าราชการที่เคยขึ้นมาดูงานเขาก็เลยติดต่อว่าถ้ามีเหตุฉุกเฉินเนี่ยจะส่งเฮลิคอปเตอร์มา ซึ่งเคสที่ยอมไปก็คือคลอดลูก แล้วลูกแบบว่าเหมือนจะคลอดไม่สำเร็จอย่างเงี้ยก็ต้องขึ้นฮอไปแต่นอกจากนั้นเนี่ยถึงแม้จะโดน มีดพาดบาดเท้าจนแบบ คิดว่าต้องไปผ่าตัดไม่ไป แต่อาตมาผ่านไปประมาณสัปดาห์หนึ่งไปเดินไปดู เขาก็ปกติดี ก็งงว่าเอ้า สิ่งที่เราเคยเข้าใจทุกอย่างเนี่ยว่ามันต้องเป็นแบบนั้นนะ มันอาจจะไม่ใช่เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้นะในเรื่องของ ยารักษาโรคก็เหมือนกันก็อยากจะฝากไว้ว่าถ้าเกิดเราได้ยินเรื่องของการรับบริจาคยานะ ให้เราพิจารณานิดนึงว่าสิ่งที่เราส่งไปเนี่ย มันคือสิ่งที่เป็นประโยชน์จริงๆหรือเปล่านะพาราเซตามอลเนี่ยที่ทุกคนก็ส่งไปหมด <laughs> ก็เป็นพาราทุกยี่ห้อถามว่ามันรักษาได้ทุกโรคจริงๆหรอ นะบางอาจจะต้องกลับมาคิดพิจารณาดูเนาะ เรื่องของอาหาร อาหารเนี่ยคงไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่เพราะว่าเขามีอาหารที่อุดมสมบูรณ์ยิ่งกว่าเราเสียอีก เพราะอะไรเพราะว่า ข้าวผักต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติจริงๆ อย่างผักกูดที่ขึ้นใน พื้นที่ธรรมชาติเนี่ยก็ขึ้นอยู่เต็มไปหมด ถ้า อย่างพวกเราเองจะหารับประทานเนี่ยคงต้องไปห้างดังๆหรือว่าต้องไปซื้อแล้วก็แพงด้วยแต่ที่นี่คือเก็บผักกูดมาทำเป็นปกติ ผัดกับ ซอสผัดกับเกลือน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วที่สำคัญคือมาม่าซึ่งเราบอกว่ามันไม่มีค่าเลย แต่ที่นั่นเนี่ยมาม่าหนึ่งห่อเนี่ยทำกับข้าวได้หลายอย่างมากเอามาผัดกับผักแล้วก็ทำเป็นกับข้าว ไม่เคยได้ที่จะต้อง มารับประทานแยกเป็นถ้วยๆไม่มีเขาจะต้องมาทำเป็นกับข้าวปรุงอาหาร โยมก็อาจจะรู้สึกโอ้ทำไมมีหมู่บ้านแบบนี้ด้วย ตอนแรกอาตมาก็คิดอย่างนั้นนะว่าน่าสงสารเขาจังเลย แต่วันหนึ่งเนี่ยที่รู้สึกว่าโชคดีของเขานะ คือวันนั้นเป็นเช้าวันหนึ่งที่ได้รับข่าวว่ามีคุณยายคนหนึ่งในหมู่บ้าน ซึ่งหมดลมหายใจด้วยอายุประมาณ90 100 ปีแล้วเกือบ100 ปี ชาวบ้านเนี่ยก็มานิมนต์พระ อาตมาก็ได้ไปร่วมปลงสังเวชเนาะ สิ่งที่รับรู้ได้อันแรกเลยคือ ในบรรยากาศของงานศพเนี่ยมันไม่ได้มีความเศร้าเลย ซึ่งเราก็น่าแปลกใจเพราะเรารู้สึกว่าเราไปงานศพเนี่ยก็ต้องมีลูกหลานที่มาคอยร้องไห้ ญาติโยมที่จะต้อง ร้องไห้เสียใจมีความแสดงความเสียใจ แต่ที่งานเนี่ยมีศพของคุณยายซึ่งมัดกับ ที่นอนแล้วก็มีไม้ไผ่ที่มัดอยู่พร้อมที่จะเข้าสู่กองฟอน ลูกหลานที่มานั่งอยู่ก็มีอาการที่สงบ แต่กลับเบิกบานใจ อาตมาหันไปถามพระข้างๆซึ่งท่านก็ เป็นพระอาจารย์ที่อยู่ที่นั่นถามว่าหลวงพี่เขาไม่เศร้ากันเลยหรอ นี่คุณแม่เขาตายนะอะไรเงี้ย หลวงพี่ท่านก็บอกว่า อ๋อ ที่เนี่ยเรื่องการตายเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนรู้ว่าเราจะต้องตาย ดังนั้นเนี่ยการที่ใครสักคนจากไปเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติ ถามว่าเขารักคุณพ่อคุณแม่เขาไหมเขารัก แต่เขาวางใจได้ว่าวันหนึ่งเขาต้องจากกัน ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาจะทำให้คือเวลาที่ เด็กๆโตขึ้นเนี่ย ถ้าเขาพอจะมีฐานะเขาจะสร้างบ้าน ให้กับผู้สูงอายุหมายถึงให้กับคุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยเพื่อได้อยู่ และพ่อกับแม่เขาเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านนะเขาจะไปอยู่ที่บ้านที่ลูกสร้างให้ ซึ่งตรงจุดนี้แหละทำให้เหมือนกับเป็นการฝึกจิตใจของเราอยู่ตลอดเวลา ว่าไม่เกิดความประมาทในชีวิต เมื่อมีการที่ต้องลาจากกันเนี่ยก็สามารถที่จะ รับรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าวันหนึ่งเราก็ต้องจากไป แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือในระหว่างชีวิตนั่นแหละที่เราจะทำยังไง เรารู้หรือเปล่าว่าเราควรจะต้อง ใช้เวลาที่มีอยู่ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด ชาวบ้านเนี่ย ลูกหลานที่จัดงานศพเนี่ย อาตมาได้ยินเลยเขายินดีอยู่เรื่องหนึ่งอาตมาก็สงสัยว่าเขายิ้มอะไรเขาบอกว่าที่เนี่ยไม่มีพระมานานแล้วคือจะมีช่วงเข้าพรรษาที่จะมีพระขึ้นมาจำพรรษา แต่ว่าเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสดีมากเลยที่ได้เจอพระต้อง6รูปที่ขึ้นไปทำถนนกันพอดีไปทำถนนสร้างหนทาง ก็เลยรู้สึกปลื้มใจเพราะคุณแม่เนี่ยไม่สามารถที่จะเดินมาใส่บาตรได้เพราะว่าหมู่บ้านหลังเนี่ยอยู่ไกลจากหมู่บ้านระดับหนึ่ง ก็ถือว่าได้ทำหน้าที่ของลูกได้ดีที่สุดแล้ว ในจุดนี้แหละที่ทำให้ อาตมาเนี่ย ย้อนกลับมาได้คิดถึงเรื่องต่างๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางโลกที่เรามักจะตั้งโปรแกรมตั้งแต่เกิดขึ้นมาว่า เกิดมาก็ต้องเรียน ซึ่งเรื่องเรียนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆพอเมื่อเรียนแล้วเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาอดทนรอคอยคือไม่ใช่แค่วันสองวันอาจจะรอเป็น10ปีเลยกว่าจะผลิดอกออกผล แต่ถามว่าความคุ้มค่าของการเรียนนั้นเนี่ย มันมีประโยชน์มาก เพราะทำให้ชาวกะเหรี่ยงชาวเขาที่ดอยแห่งนี้ มีความเข้าใจในสังคม ถึงจะมีสัญญาณโทรศัพท์ในบางโอกาสที่จะต้องออกไปประมาณ10นาทีถ้าเดินเท้านะเพื่อไปหาสัญญาณ แต่เขาก็ไม่ได้มีความติดในโทรศัพท์มือถือ เขากลับมองว่าเป็นเรื่องที่ได้ใช้ประโยชน์เช่นไปติดตามข่าวสารว่ามีโควิดเขาก็รู้ มีเรื่องของโรคระบาดต่างๆมือเท้าเปื่อยเขาก็รู้เพื่อได้ป้องกัน เด็กๆในบ้านในครอบครัว ถามว่าใช้เสร็จก็กลับมาหมู่บ้านไม่ได้มานั่งเล่นออนไลน์ Facebook ต่างๆถ้าจะใช้ประโยชน์ก็คือคุณครูที่อยู่บนดอยที่ต้องใช้ในการที่จะติดต่อเรื่องของการสอบต่างๆนะอาตมาภาพไปที่นี่เนี่ยถามว่าในช่วงแรกมีความลำบากไหม ที่เรียกว่าลำบากเนี่ยเพราะว่าเราไม่คุ้นชินมากกว่า เพราะเราเคยอยู่แต่ในสำนักเรียนที่มีทุกอย่างพร้อมอยู่ในวัดศรีรัตนธรรมารามที่มี กับข้าวอาหารต่างๆญาติโยมที่มาทำบุญใส่บาตรกันอย่างคับคั่ง มีเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ท่านอุปการะในเรื่องของที่อยู่อาศัยเรื่องอุปกรณ์การเรียน แต่เมื่อไปอยู่ในจุดนั้นเนี่ย ตามความเป็นจริง ก็จะเห็นเลยว่า ชีวิตเราเนี่ยมันไม่ได้สบายนะ คนรอบข้างเราก็ยังมีคนที่เขาไม่ได้สบาย แต่ในความไม่สบายตรงนั้นเนี่ยมันเป็นแค่ความไม่สบายทางร่างกาย ที่เราไม่คุ้นชิน แต่สิ่งหนึ่งที่ควรจะน้อมกลับมาคือความสบายของจิตใจ เราลองวัดค่าดูว่าคนบนนั้นกับตัวเราเอง เราเองที่มีวัตถุต่างๆเพียบพร้อม ถามว่าความสบายใจของเราในทุกขณะเนี่ยเราจับทันหรือเปล่า เรามีความสบายใจในแก่แต่ละวันเนี่ยรวมกันแล้วสักกี่นาที ถ้าเกิดใครมีเป็นชั่วโมงมีตลอดวันเนี่ยก็อนุโมทนาด้วย แต่ถ้าเกิดใครที่ในตอนเนี้ยเริ่มได้สติอ๋อ แน่นอนเพราะต้องกลับมาอยู่กับ ใจของเราเนาะ ในหน้าที่การงานก็ต้องทำไปตามหน้าที่ทำสร้างเหตุที่เหมาะสม แล้วก็ไม่ต้องไปคิดว่าทำอะไรไปแล้วฉันจะต้องได้ผลอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่เหมือนกับเราปลูกต้นไม้แล้วก็ผ่านไปปลูกป่าแล้วก็ให้ป่านั้นงอกงามไป สิ่งที่ต้องปลูกก็คือจิตใจของเราเนี่ยที่ต้องคอยตามติดตามอยู่ตลอด เพราะว่าเมื่อเราทำไปเนี่ย ทำเหตุต่างๆนั้นก็ต้องกลับมาก่อนจะทำเคยไต่ตองหรือเปล่า ว่าสิ่งนี้เป็นประโยชน์สิ่งนี้ไม่เป็นประโยชน์นะ ขณะที่ทำมีสติที่จะยับยั้งสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ไหม และขณะที่เราทำไปแล้วเนี่ยถ้าเราทำผิดพลาดไป เราได้กลับมาย้อนพิจารณาดูไหมว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ต้องแก้ไขปรับปรุงและจะไม่เกิดขึ้นอีก เนาะในวันนี้เนี่ยก็เห็นสมควรแก่เวลาก็ขอให้ทุกท่านได้น้อมนำเอาข้อคิด ไปใช้ในชีวิตประจำวันเนาะเพื่อให้เกิดความสุขความเจริญงอกงามในจิตใจของเราขอให้ทุกท่านได้เป็นผู้ที่มีความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ได้รับความสุขสงบแก่จิตใจของทุกท่าน เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธ
สา ธุ
ุ
สา
สาธ
ธุ
ุ
สาธุ
สา ธุ
อนุ